สวัสดีครับ ทาทา channel พบพี่น้องเช่นเคยครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินไก่พี่น้อง ไก่เหนียว ไก่เหนียวเอามานึ่งเอา <laughs> มาเป็นโตเลย ใส่ยัดเครื่องมันอยู่ข้างใน นี่ พี่น้อง พี่น้อง ฉีกออกเลย กินแบบหนังจีนเลย ว้าว นี่ เอา บาดนี้ มา ลุยๆ เลย ว้าว น้ำจิ้มอยู่ข้างล่าง หอมเครื่องเทศ แซ่บเสยพี่น้องมา ไก่เหนียวนี่คือ คันเอาไปเฮ็ดให้มันได้ที่นี่ เนื้อมันจะแซ่บอยู่พี่น้อง เนื้อมันจะแน่นดีมาก อุ้ย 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 ยุ่ยไปเลย แซ่บเนาะ เวอร์ ไป ล่น ล่นเลย อื้อหือ ของพวกหนึ่ง มันหอมไหม ของแท้ กินยาก โอ้ย เนื้อมัน อย่าขวมเด้ อย่าขวมเด้ เอา อย่ามาแบบ นี่ สี่ เป็นได เปื่อยบ่บัด อิหยังก็ซ่าง เจอเตาถ่านเข้าไปเรียบร้อย เปื่อยหมด ข้าวฮ้อน ผักอีตู่ไทย กะเพรานา หอมดี ของมาส่ง <laughs> เขาเจ้าเอิ้นอยู่หน้าบ้าน <laughs> โทรศัพท์โทรบ่ติดวะ เห็นบ่ คืออะไร คือสมุนไพร ห่วย เหียยาก บ่กินเด้ล่ะ ประเภทมันนี่บ่ต้องห่วงครับพี่น้อง ไก่เหนียว ไก่ปลดระวางล่ะ ปลดระวางไข่ กรุงเทพฯ อยู่กรุงเทพฯ เขาเจ้าซื้อไปต้มขายแม่นบ่ ถุงละ 40 บาท ต้มไปเปื่อยนี่ล่ะ แซ่บนะ ไก่บ้านมันแพงแม่นบ่ เนื้ออบ ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ล่ะข้อยผู้ข้าเอ้ย ว่า เอาหลายอย่าห่าง เอาพี่น้อง ไปแล้วครับ อิ่มแล้ว เป็นได้ส่ำนี้พี่น้อง <laughs> ว่ากัน ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามจากพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม